ไปหาสายชาร์จดีๆใช้กันสักเส้นหนึ่งไปมันต้องเอามาทดสอบเสียบการจ่ายไฟจริงนะครับตอนนี้ power bank เนี่ยปล่อยไฟไปที่100 วัตต์สาย USB ตัวนี้สามารถรับได้100 วัตต์มีหน้าจอแสดงผลอย่างชัดเจนผมจะมีโหลดสำหรับทดสอบโดยเฉพาะเลยคือเราไม่ต้องเอาสายเนี่ยไปเสียบกับโทรศัพท์มือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กนะไอ้พวกนั้นนะค่ามันจะวิ่งไปวิ่งมาตามค่าความปลอดภัยที่อุปกรณ์นะเขาทำขึ้นมาแต่ไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถกำหนดได้เลยทุกคนดูตรงสีฟ้าๆนะ99 วัตต์นะเกือบจะ100 วัตต์เต็มเลย100 วัตต์อะได้มา99เลยก็คือมันมีความสูญเสียค่าพลังงานระหว่างเดินทางมาเนี่ยแค่ 1% เองอะมาตรฐานเขารับได้ที่ 5-10% อันนี้ 1% ถือว่าสายตัวเนี้ยจ่ายไฟได้เต็มกำลังของแท้นะสายชาร์จที่เป็นระบบ PD แล้วก็มีชิปควบคุมเนี่ยสามารถที่จะปรับกำลังไฟตรงเนี้ยตามความต้องการของอุปกรณ์นั้นๆเมื่อเขาเรียกขอมาเนี่ยทุกคนลองดูเห็นไหมสามารถปรับไฟได้ทีละ 0.1 โวลต์ละเอียดละเอียดแบบนี้เลยสายเป็นแบบ4หัวนะเสียบเป็น USB Type A แบบนี้ก็ได้สามารถที่จะดึงออกแบบนี้เสียบช่อง Type C ได้เลยส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะใช้เป็น Lightning ก็มีให้หรือจะใช้เป็น Type C ก็แค่ดึงออกแบบนี้เมื่อเวลาดึงออกมาเนี่ยเขาจะไม่เกะกะแถวนี้เพราะเขาสามารถที่จะลูดตรงนี้เก็บไว้ตรงกลางๆสายก็ได้สายตัวนี้มันสามารถที่จะส่งข้อมูลได้แต่ความเร็วในการเขียนอ่านค่อนข้างช้านะ70กับ30 เมกะบิต per second คือถ้าใครเอาไปเน้นโอนถ่ายข้อมูลก็ไม่แนะนำนะแต่ถ้าจะเอาไปชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จโทรศัพท์มือถือให้ได้กำลังไฟเต็มวัตต์แล้วก็อันนี้ก็ทำงานได้สุดยอดนะของ ESSAGER รองรับกำลังไฟสูงสุดถึง100 วัตต์ในราคาเริ่มต้นที่100 นิดๆแล้วเขาจะมีความยาวให้เลือกนะ25 เซน1 เมตรแล้วก็2 เมตรทดสอบแบบละเอียดให้แล้วนะไปตามที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับ